เอาเหรอ เอาใครมานี่ อยากเก็บ
น่าจะน่าจะเข้ามาที่นี่แล้ว
คนเยอะมาก สาธุนะคะ
แล้วไอ้นั่นไปไหน ได้ติดต่อ
สาธุค่ะ เยอะมาก ขอชมคนใจบุญใจกุศลก่อน ถ้าอย่างนั้น เยอะมาก สวัสดีค่ะ สาธุค่ะ ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนก่อนเลยนะคะเนี่ย สาธุ มากลางๆเลย มากี่คน
สามสิบสองค่ะ
สาธุค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย <laughs> แต่ก็ต้องไปต่อ สาธุค่ะ สาธุ อันนี้ต้นทำเองหรือเปล่าคะ
ของที่วัดนี่แหละค่ะ
คนเยอะมากทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วพระก็เยอะด้วย
งามจัง
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยจังเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไทยอีสานอินเตอร์เทนเมนต์ นี่ตื่นแต่เช้าเลยใช่ไหมค่ะ มาไกล จากเมือง
เดียวค่ะ
โอ้
นี่ห้าครึ่ง
ไกลจริง โมงเช้าก็สวยแล้ว นนตีนนตีสวยงามค่ะ ถึงสุดสายแล้วค่ะ สุดแถวละ ตรงนี้ อาจารย์เป็นตากล้องด้วยนะคะวันนี้ <laughs> โอ้ยนี้ใส่ข้าวเหนียว พี่นางพี่นางสวนตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ไม่มีอะไร
ไม่มี
จะจะเก็บแล้วมีมะเขือจ้ะกับพริกเหลืออยู่นอกนั้นก็หมดแล้วจ้ะ
อ๋อค่ะ หมดแล้ว จ้ะ
แล้วก็หยุดแล้ว
จ้ะ โอเค พักผ่อนเนาะ
พักผ่อนจ้ะ
จ้ะ
นอนนอนยาว ตื่นแปดโมง
<laughs> ไปชมโรงทานกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เพิ่งเสร็จใส่บาตรกัน แล้วก็ไม่ได้เข้าไปข้างในถวายภัตตาหาร แต่ไม่เป็นไรค่ะ ต้องทำทีละอย่าง แล้วกิจกรรมมุมที่จะถ่ายได้มีเยอะจริงๆ